สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้องวันพิงจะสนทนาภาษาเวียงพิงนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะตอนนี้ในเยอรมนีกี่โมง 13:48 นะคะท่านผู้ชมใช่น้องวันพิงมากลับมาจากโรงเรียน แล้วก็เดี๋ยวแม่มากำลังทำอาหารให้แล้วก็ใช่ค่ะ หนูเพิ่งกลับมาตอนประมาณ 20นะคะประมาณ13:20เพราะว่าน้อง ต้องเดินกลับไปโรงเรียนสองครั้งนะคะหนึ่งครั้งเพราะว่าลืมเสื้อกันหนาวหนูไม่รู้สึกเลย แล้วครั้งที่สองเพราะว่าหนูลืม ดินสอของหนูที่หนูต้องเขียนด้วยนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าไว้ในห้องนะคะ ถ้าไว้อะไรในห้องคุณพุทธเขา เกือบจะทิ้งทั้งหมดเลยค่ะน้องมาพิงก็เลย <laughs> ต้องวิ่งไปเอาสองครั้งนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้อากาศดีมากเลยพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งกับทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้คือว่าแม่มากำลังทำอาหารให้ อะไรน่าจะเป็น ต้องถามแม่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวใช่ค่ะเดี๋ยว ถามแม่ตอนนี้นะคะ แม่คะ คุณแม่คะ ไม่ตอบไม่ตอบ น่าจะต้องไปกันนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะ มืดนิดนึงมืดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ แม่คะ
จ๊ะ
ทำอะไรอุ้ยไม่ตกทำอะไรให้กินเหรอคะ
อ๋อแม่กำลังผัดนี่ค่ะ
ผัดอะไรเหรอคะ
มาดูซิ
น่าทานนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะแล้วแม่ไม่ได้แต่งหน้าแล้วอยู่ในเสื้อนอนอยู่ก็เลย
ผัดอะไร ไม่เป็นไร
โชว์ไม่ได้นะคะ
โชว์ไม่ได้เหรอโชว์ได้สิ
ไม่ได้สิคะ
โอเคผัดหมี่ซั่วหรอหมี่ซั่ว
ค่ะ ผันหมี
มี
ตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะ น้องมันพิมพ์ไม่รู้จักนะคะ ตา น่าจะเป็นอะไรกับนูเดิลอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะวันนี้น้องพิงใส่เสื้อโพลีเอสเตอร์ของพี่วาเลนติน่านะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะ นี่นะคะ กับกางเกงแบบคือว่ากางเกงแบบไว้แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมใช่ก็ใช่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เดี๋ยวน้องพิงวันนี้จะไปบ้านพี่นะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะจะไปหาพี่แล้วก็ ไม่รู้ว่าทำอะไรก็อยู่ตรงนั้นก็เรียนกันด้วยกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมแล้วน้องพิงขอตัวลาตัวไปก่อนนะคะรักท่านผู้ชมทุกคนมากเลยค่ะบ๊ายบายนะคะ จะเจอกัน <laughs> โทษจะเจอกันครั้งหน้านะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะรักท่านผู้ชมมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ๋อแล้วก็ แล้วเงินจะเล่า เมื่อกี้หนูกำลังคิดว่าจะเล่าอะไรไม่เป็นไรลืมไปแล้วค่ะ ตอนนี้จะบ๊ายบายจริงแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ